กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนนี่ ปุ้ย บ่อยากสิว่านะพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลื่อมทั้งฝนตกแฮงขนาดเลยป้าลุง ฝนตกแฮงเนาะ เฮาก็สิลงไปหางมหอยกับน้องกิกกี้ น้องบุมบี้ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใด
สบายดีป้าลุง งมหอยป้าลุง
แม่เฒ่าอันที่ว่าสนีป่าเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นหลังงามๆ ข้างวัดหั้นแหละพี่น้อง เด้เพิ่นมาเลย มาหยังแม่ยาย ฮะ ก้าเจ้ายาวแล้ว สบายดีพี่น้องแน่ ดีพี่น้อง เออ กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อนี่
บ่มี
บ่มีหยังเลย โอ้ สิดำนาแล้ว
ยังน้อยก็น้อยแหละ
เออ จักหน่อยพุ้นแหละเพิ่นน่ะ สิเมือเฮือนบ่ โอ้ เออ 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 เฮาสิไปงมหอยแถวนี้แหละนี่ เออ น้อง เอาก็มาเก็บหอยพี่น้องเอ้ย ฮะ มาหาหอยกับเด็กๆ พี่น้องเอ้ย เก็บปลาบ่ แม่นบ่หอย <laughs> น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลี แม่น ฝนตกแฮงอะอ้าย ได้บ่ลอย ตอนนี้ก็ออกมานาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำ ป้า ได้ก้าเด้อ ได้ดอยนี่นะ นี่ตานี่ก็ได้ก้า โอ้ย ได้ก้ากูตาเลย น้ำเต็ม น้ำเต็มไหนาเลย ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย แฮงก็แฮง พอออกมานาฟ้าแนมลงมาแถวทุ่งนาว่าน้ำเต็มไหนาเลย ป้า สิพอหลกดำละตินี่นะนี่ อีกบ่เฮิงเด้นี่นะ ลื่นอีกจักครึ่งคืบนี่พอดำแล้วนี่ เดือนสิมานี่ ลอย กล้าเฮาตกตำหลังของแม่อาเนยเนาะ กล้าแม่อาเนยแห่งสิยาว คันว่าแนวนั้นนะ ปิดเด้อลอย ปิดฮั้วเด้อ เกิบบ่ได้ถือบ่ อยู่แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะเนาะ ครึ้มๆ มากับหลานๆ น้องคำว่าทางหลังบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ มีแต่ได้ยินแต่เสียงว่าซั่นว่าเนาะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ได้ยินแต่กบเขียดฮ้องวิ่งอ้างอิงอ้างอยู่ พาป้าลุงฟังบรรยากาศแบบเงียบๆ บ่มีเสียงรถเสียงรางเนาะ มื้อนี้ ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแถวไฮ่นานี่แหละ มีบ่ในเหง้าเสือกนะ เบิ่งแหละ น้องกิกกี้เก็บหอย กล้าแม่อาเนยก็เขียวแถวลุ่มพุ้นพี่น้องเอ้ย กล้าแม่อาเนยก็คือสิยาวแล้วบ่จัก พอหลกแล้วบ่เนาะ พอมัดมนแล้วบ่จักเลยแนวใดเนาะ ยังบ่ได้ไปเบิ่งใกล้ๆ ซ้ำ ได้แต่แนมเบิ่ง
มีหอยปังพร้อมใด มีหอยปังด้วย
สิงมแมงดาพี่น้องเอ้ย จักสิได้หรือบ่ ฮะ บ่ได้บ่
มันเฮาบ่ได้อยู่
ไปซะ หาบ่ได้เนาะ ไปลุงเบิ่งเนาะ
โดย บ่ได้ นี่ปลาลุง
ได้จุกับบ่หลายได้น้อยเดียวได้คนละหน่วย
เพื่อ
ปะ
ขาดตัวด้วย
โอ้ยลิ้นหน้าม่วนถือกระตาน้อยนะมาเด้อ ฮะ จึงได้มาใส่เบ็ดยามมันจึงหน่อยดำนาแล้วนี่เนาะใส่เบ็ดกบ
โอ้ ยังไงจะขาดกับปลาลุง
อืม
ในที่มันก็ใส่เป็ดน้ำมันหัว
แม่นใส่เบ็ดกบ
จะกี้ทำมาใส่เบ็ดซุปก็ไม่ตกแทน
บ่
หัวเบิดแค่หน้าก็ใส่แค่นี้ก็ใส่
โอ
กี้น้ำมัน้หัวบน หัวมาที่หนึ่งนะป้าโถ
แล้วก็มีคนใส่ลำแล้ว
บักขอบักลายหนึ่งปลาลุงเลย
เขาใส่
อืม
เขาใส่แต่หวยลงไป
อุ่นใจพี่ภาษาลงไป
อืม
คนใส่ล่ำ
เก็บผักขะแยงเด้อร้อยคันนี้นะ
เอามายามกับไอ้เกิดช่องคนบัวย่าน
เพิ่นว่าเรื่องเพิ่นไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยใส่หอบบ้านหอบทีบ
ก็เกิดลาบได้เลยค่ะ
อืม
ใส่ก็ไม่เกิด
ผูกกะเขาเจ้าน่ะยาวยาวแนวไปน่ะ ประมาณละสีดำแล้วบ่น่ะลอย คือบ่มีหอยเนาะ แล้วสีดำแล้วบ่จัก ปะเมื่อเฮากะ มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเลาะหอบทีบ เลาะแถวข้างทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละบ่ได้ไกลปานใดดอก เฮาก็สิบ่ได้เมื่อแล้วเด้อบุ้มบี้เด้อ เมื่อเด้อเมื่อป้าแล้วได้เนาะ น้ำก็ใสค่ะอันนี้ น้ำฝนตกมาหมกวาน เมื่อคืนนี่น่าลอย แค่แม่นตกแต่ค่ำวานนี่ว่ามันยังตักเต้นกลางคืนสำเช้า
ขึ้นบนโต๊ะบัก ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เช้า แล้วก็ผมดิ้นผมนี่ หลุดว่าเขาตุ้ม มีคนหูเวียนไปลงเลย
หอยเขาไทยมา
หึ
ยังบอกมึงนะมันเป็นหูเวียน มันดังใส่สิน้อง
ไปยัง
ที่มาให้ ไม่รู้เลย
นี่ก็มาหอดพายหอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
หอยบ่ลอย อืม เฮาก็สิ <laughs> ญาติกันไปสิหลายๆเนาะ พี่ร้อยขึ้นมาแถวพี่ ทางน้ำไหลนั่นมีได้หอยนะ เด้นั่นน่ะ อืม อืม นี่หน่วยหนึ่ง สึงมือลงไปนะ
เห็นอยู่ดอก จ้ะ ได้แล้วจ้ะ
บุ้มอย่าพึ่งมาทางพี่บุ้ม ก็เรียกว่าเบิดหลับจักมาพี่
เห็นแล้วข้างมือหนึ่ง
อืม ขี้ตมเปื้อนเบิดได้ละ
นี่จ้านี่จ้าหอยจ้า
อืม เห็นบ่ลอย
เห็นหลายหน่อย
เก็บเอามาใส่แกงหน่อไม้
นี่ปลาลูก
อืม
โอ้นี่ไง
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
นี่
เอามาอันยังว่าเรืองๆนะคืออะไรอย่างเนาะ
ใช่
มันเป็นน้ำมันเป็นอะไร
เออหมากินได้แหละ
แม่นบ่
<coughs> มันเคยกินอยู่หมามัน กินได้
อืม มีบ่รอยหอยนะ
นี่ปลาลูก นี่ปลาลูก
อืม แกมุมพอให้เบา
นี่เลย
มาพี่มาเบิ่งอันนี้ดู
โอ้ไม่คุ้มค่ะเลย
ยังบ่ แมงแข้งบ่มีบ่อร่อย โอ้ เกี่ยวเอาไปเฮ็ดไผ่หญ้าก็ได้ได้นี่เนาะ
หอย หอยยังบักหลายนะ
หญ้าแพกนี่ เกี่ยวไปเฮ็ดไผ่หญ้าก็ได้ได้ลอยนี่
พี่มาเบิ่งแจ้นี่นะ
ไป
แจ้น่ะ
กระต่ายเหี่ยซะเด้ออองเสลัง
ตาเดียวไปได้ห้อยพ่อหน่วยจังเด้อ
อ่า
นี่จ้ะ
โอ้น้องกิกิกับน้องบุมบี้ <laughs> ได้หลายเติบ
โอ้ยไม่ได้หาหน่วย
อ่า ป้ากาแม่แก้มแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ย ก็ว่าแม่แก้มบุ๋ม กาแม่น้องอันเนยยาวแล้วเด้นี่ อืมสิพ่อลกก็ได้นี่เนาะ จิกหน่อยพ่อดำแล้วนี่นะ อีก2 ทิศคือสิดำได้แล้วนี่ ป้าฮักกะเลาะเมื่อบัดนี้
ไม่ใช่พูดเลย
น้องตาลกับแม่จอยตกกาอยู่ถึง เสียงกบเสียงเขียดห้อง กล้าแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ยอันนี้นะยาวบ่ละสีตาล เพิ่นดำหน้าต้นตาลหั่นแหละเนาะ เพิ่นตกก่อนหมู่เลย
ลุงจ้า
ฮะ
ไม่เขียดจ้า ลุง
ไม่ใช่
ปู ป้าลูก
เขียดคือตัวใหญ่เท่าไหร่
ลุง
ปลา สองตัวเลยโคมกัน
สองตัว
<laughs> มาหน่อยเลยเออปะ
สองตัวตัวหนึ่งปะลุงตัวหนึ่งหักตัวน้อย
ตัวหนึ่งมันเป็นตัวผู้ แม่นบ่ กบเขียนห้องพี่น้องเอ้ย แมลงมันแห่งสิลายเลยมาเนาะมาแย่งเนาะ ปะ พอน้องอันเนยพี่น้องเพิ่นจะใส่เพิ่นเอาพุ้ยมาหว่านก้าเพิ่นขี่รถมาแล้ว มาพี่ร้อย น้องแกมบุมเอาหอยพี่น้อง เท่นะ
นี่ปะลุง
แย่งกันเอาหอยไปขายบ่ลูก หาต่อไป น้องแตงก็พอจะจ่อยไทยนา มีบ่ โอ้สามหน่วยเลย โอ้
ใหญ่จ้า
น้องตาลไถนาพี่น้อง อะไรพี่น้องคลิปนี้สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปพี่น้อง สบายดี
ปลาลุง สบายดีป่าลุง
ไปต่อเนาะ เมื่อเฮือนบัดนี้ มาเบิ่งพ่อใหญ่จ่อยไถนากับน้องตาล มันสิงามอยู่ดอกแถวนี้เนาะลอย สิได้แต่สนี่วันกะบ่ฮอดกลางนี่แหละ สนี่กับน้องนัด เอาจากตาพอมื้อนี่นะ เอาสามตาบ่ เออ สามหก เจ็ด คันแม่นก็เจ็ดตา แปดตา ฮอดบ่มีหอยน่ะกะ เออ
เราเข้าใจก็ไม่ชอบเลย